ฮอร์โมนไข่ วันนี้กลุ่มผลิต OH Yeah มาแนะนำวิธีการทำฮอร์โมนไข่ แบบง่ายๆ ที่ใครๆก็สามารถทำได้ ใช้พื้นที่น้อย ประหยัดเวลาสะดวกและรวดเร็ว ที่สำคัญยังมีสารอาหารที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโต ใช้ในการบำรุงต้นบำรุงใบ บำรุงดอกและผลของพืชอีกด้วย ทำยังไง ไปดูกันเลย
อุปกรณ์ ขวดเปล่า1ใบ ไข่ไก่4ฟอง น้ำตาลทรายแดง1ช้อนโต๊ะ นมเปรี้ยวที่มีจุลินทรีย์1ขวด กรวยสำหรับเทไข่ใส่ขวด และชาม1ใบสำหรับผสมวัตถุดิบค่ะ เมื่อเตรียมอุปกรณ์พร้อมแล้ว เลยกันเลย วิธีทำ ตอกไข่ใส่ชาม ส่วนเปลือกเก็บไว้ทำปุ๋ยหมักได้อีกด้วยนะคะ เทส่วนผสมทั้งหมด แล้วคนให้เข้ากัน เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว เทใส่ขวดเปล่าที่เตรียมไว้ แล้วปิดฝาไม่ต้องสนิทนะคะ เก็บไว้ในที่ร่ม3วัน ระหว่างเก็บต้องเขย่าทุกวันด้วยนะคะ เมื่อครบ3วันแล้ว ฮอร์โมนไข่ของเราก็พร้อมนำไปใช้แล้วค่ะ อัตราการใช้ ฮอร์โมนไข่1ช้อนโต๊ะผสมน้ำ1ลิตร ฉีดพ่นหรือรดพืชผักของเรา 3-7 วันต่อครั้ง หรือถ้าใครขยันสามารถใช้วันเว้นวันก็ได้ค่ะ ปุ๋ยบำรุงพืชง่ายๆ อย่างฮอร์โมนไข่ที่ใช้วัตถุดิบในครัวเรือน ก็สามารถทำได้แล้ว และไม่ใช่ปัญหาของคนที่มีพื้นที่น้อยอีกต่อไป มาร่วมติดตามข้อมูลข่าวสารต่างๆได้ที่ Facebook หรือเว็บไซต์ของสำนักงานเกษตรจังหวัดสระบุรี
และกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม YouTube Channel กลุ่มผลิต
Oh yeah!
กันด้วยนะคะ